สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำการเลี้ยงปลาในกระชังนะคะ
ปลาอะไร
ปลาดุก
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการเลี้ยงปลาดุกในกระชัง สำหรับการเลี้ยงปลาดุกในกระชังนี้ เราจะใช้กระชัง สร้างขึ้นในบ่อดิน ความกว้างของกระชังประมาณเท่าไหร่
ประมาณ8 คน
3 คูณ 5 เมตร ความลึกประมาณ 1 เมตรครึ่ง บริเวณ ทางลงจะมีทางลงเพื่อมาให้อาหารปลานะครับ แล้วก็จะต่อน้ำจาก ลำธารมาปล่อยลง ในกระชังเพื่อสร้าง ออกซิเจนให้กับปลา นี่คือภาพของปลาที่มา กินอาหาร ปริมาณปลาที่ปล่อยมีจำนวนเท่าไหร่
500 ตัว
กี่ตัวนะ
500 ตัว
500 ตัวเป็นปลาอะไรปลาดุกอะไรพันธุ์
ปลาดุกอะไรไม่รู้
บิ๊กอุย ครับในบ่อเราก็จะมีพืชน้ำเช่น อะไรนะผักกระเฉด นะครับ ขอบบ่อก็จะปลูกแซมด้วยหญ้าแฝกเพื่อป้องกันตลิ่ง พังลงมา ครับ สำหรับท่านที่ต้องการ เลี้ยงปลาดุกในกระชังสามารถทำตามได้นะครับ โดยกระชังจะมี ถังรับน้ำหนัก ข้างละ3ถัง มุ้งไนล่อน นะครับเย็บ เอาโดยอาจจะใช้จักรเย็บหรืออะไรก็แล้วแต่ บันไดทางลงก็ใช้เสาปักลงมาแล้วก็ใช้ไม้กระดานพาดนะครับ ที่สำคัญคือต้องมีระบบน้ำถ่ายเท จะทำให้ปลาโตเร็วแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้ได้ไม่เป็นไร
แล้วพบกันโอกาสหน้านะคะ อะไรนะ
พบกับสารคดี
พบกับสารคดี
ที่น่าสนใจ
ที่น่าสนใจโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ